วันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เวลาตี 5 50 นาทียามเช้านะครับ นี่ก็จะเป็นปลากระบอกนะครับ อันนี้แช่น้ำปลาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอามาทอดนะครับ นี่ ครับ เอาลงทอดละ ทอดไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆ นี่ใช้น้ำมันมรกตนะครับ ยี่ห้อมรกต แล้วก็ปลากระบอกนี่ก็ผมตกมาจากที่คาเฟ่หอมฉุยนะครับ ที่แถวๆพันท้ายนรสิงห์ ก็ <laughs> รอต่อ รอต่อ ก็เอาประมาณนี้แหละครับ ไม่ต้องกรอบมาก เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลากระบอกทอดน้ำปลานะครับ ปลาสดๆ จากบ่อหอมฉุยนะครับ พันท้ายนรสิงห์ จังหวัดสมุทรสาคร นี่ครับ ตัวกำลังกินเลย ขอบคุณครับ